ตอนที่17 ความรักของพ่อแม่ ยูเสี่ยวเฉามองหน้าพี่ชาย ท่านพี่นี่โง่หรือเปล่า จะให้ท่านย่ารู้ทำไมเล่า ดูท่านป้าใหญ่เป็นตัวอย่างสิ ท่านป้าแอบกินอยู่ตลอดแหละ นางหลีป้าใหญ่ของพวกเขาไม่เคยกลับจากบ้านแม่มือเปล่าเลย แต่เธอจะซ่อนอาหารทั้งหมดที่เอากลับมาไว้ในห้องของเธอ ตอนที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ แล้วเท่านั้นแหละ เธอถึงจะแอบเอาออกมากินกับลูกชาย ยูเสี่ยวเฉาซื้อซาลาเปาเนื้อ10ลูก และบอกให้พ่อค้าห่อกระดาษไว้ให้ดีๆ จากนั้นเธอก็ยัดมันเข้าไปในไหดินเผา ก่อนหน้าพวกเขาเอาผ้าขี้ริ้วเก่าๆวางไว้ข้างบนเพื่อซ่อนหอยเป๋าฮื้อ ตอนนี้พวกเขาก็ใช้วิธีเดิมเพื่อซ่อนซาลาเปา พอสองพี่น้องมาถึงประตูเมือง พวกเขาก็เห็นว่าลุงหมามารออยู่แล้ว ผู้หญิงที่ขายผักอยู่ก็อยู่ที่นั่นด้วย สีหน้าของเธอดูมีความสุข ดูจากตะกร้าว่างเปล่าข้างๆตัวเธอแล้วก็ดูออก ไม่ยากว่าเพราะอะไร เสี่ยวชา เสี่ยวชา เสี่ยวเฉา เร็วเข้า พวกเรารอเธอสองคนอยู่เนี่ย ลุงหมายืนขึ้นเมื่อเห็นสองพี่น้องและโบกมือให้ แล้วคนที่ขายไข่ล่ะคะ ยูเสี่ยวเฉาถามพร้อมกับกระโดดขึ้นเกวียน เธอยังไม่มาเลย ผู้หญิงที่ขายผักยิ้ม คนนั้นเหรอ เธอขายไข่หมดเร็วก็เลยกลับไปก่อนแล้ว แล้วขอให้ข้าช่วยเอาตะกร้าของเธอกลับบ้าน เสี่ยวเฉา มีอะไรอยู่ในไหเหรอ ท่าทางหนักน่าดู ยูเสี่ยวเฉาถอนใจอย่างผิดหวัง แล้วทำหน้าเศร้า แม่ทำเต้าเจี้ยวเอาไว้นะคะ เราเลยอยากลองดูว่าขายได้สักหน่อยไหม เผื่อได้เงินสัก2-3อีแปะ มาซื้อพวกลูกเดือย เม็ดถั่ว หรือข้าวโพดกลับบ้าน แต่เราขายไม่ได้เลยสักอีแปะเดียว แถมใช้เงินไปแล้ว4อีแปะ เพื่อขึ้นเกวียนมาที่นี่ พอหญิงคนนั้นได้ยินว่าเป็นเต้าเจี้ยวก็หมดความสนใจ เธอปลอบใจเด็กหญิงตัวน้อยๆ แล้วเอนหลังพิงเกวียนหลับไป ยูฮังอดมองน้องสาวตัวเองไม่ได้ เมื่อได้ยินเธอโกหกอย่างคล่องปาก ไปเอานิสัยโกหกแบบนี้มาจากไหนเนี่ย ไม่ดีเลย กลับถึงบ้านเขาต้องบอกแม่แล้ว ไม่งั้นน้องสาวของเขาอาจจะโตขึ้น เป็นคนขี้โกงเอาได้ พอสองพี่น้องกลับถึงหมู่บ้าน พวกเขาก็เห็นร่างสูงที่ดูคุ้นตากำลังยืนอยู่บนถนน รอพวกเขากลับมาอย่างกระวนกระวาย ท่านพ่อเหรอ ท่านพ่อ เรากลับมาแล้ว ยูเสี่ยวเฉาวิ่งโซเซอุ้มไหดินเผาหนักๆ ตรงเข้าหายูไห่ ยูไห่วางสัตว์ที่ล่าได้ลงแล้วยกตัวลูกสาวลอยขึ้นแบบง่ายๆ จากนั้นก็ทำหน้าเคร่งใส่ลูกชายแล้วพูดว่า กล้ามากเลยนะเรา พาน้องออกไปโดยไม่บอกใครเลยเหรอ เด็กสองคนเที่ยวตะลอนไปทั่วโดยไม่มีคนดูแล ถ้าไปเจอคนไม่ดีจะว่ายังไง แล้วเขาก็หันไปพูดกับลูกสาวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงว่า เฉาเอ๋อ คราวหน้าถ้าอยากเข้าเมืองก็บอกพ่อสิ พ่อจะพาเจ้าไปเอง นี่เลยเวลาอาหารกลางวันมาแล้ว เจ้าต้องหิวแน่เลย พ่อเก็บหมั่นโถ3ลูกเอาไว้ให้ กินซะตอนที่มันยังร้อนๆ โหย โอ้แต่ลูกสาวนี่นา หลงลูกสาวสุดๆไปเลย ยูเสี่ยวเฉาทำหน้าเขินแล้วดิ้นออกจากอ้อมกอดของพ่อแล้วพูดว่าพี่ใหญ่กับข้ากินที่ในเมืองมาแล้วค่ะ เรากินซาลาเปาเนื้อลูกใหญ่2ลูกเลย ตอนนี้ข้าอิ่มมาก นี่ข้าซื้อมาเผื่อท่านพ่อด้วยนะ ท่านพ่อกินตอนเราเดินไปก็ได้ ยูเสี่ยวเฉารู้นิสัยขี้เหนียวของท่านย่าดี ในเมื่อท่านพ่อมีหมั่นโถมาให้พวกเขากิน นั่นก็หมายความว่าท่านพ่อต้องหิวอยู่แน่ ชายคนนี้ตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อออกไปล่าสัตว์บนภูเขา และต้องเข้าไปในเมืองเพื่อขายสัตว์ที่ล่ามาได้ไม่ถูกแน่ถ้าจะให้ท่านพ่อไปแบบหิวๆยูเสี่ยวเฉายัดซาลาเปาเนื้อ3อันใส่มือพ่อของเธอแล้วมองสัตว์ที่ถูกล่ามาแล้วพูดขึ้นว่าท่านพ่อข้าอยากกินไก่ฟ้าย่างเก็บไว้ให้ข้า1ตัวได้ไหมคะผลการล่าสัตว์วันนี้ก็งั้นๆยูไห่จับได้แต่สัตว์ตัวเล็กๆมีไก่ฟ้า2ตัวกระต่ายป่า3ตัวและนกป่าตัวอ้วน2ตัวยูฮังดึงแขนเสื้อน้องสาวเบาๆแล้วกระซิบว่าท่านย่าเห็นสัตว์ที่ท่านพ่อจับมาวันนี้แล้ว แล้วรู้ด้วยว่าพวกนี้จะทำเงินได้เท่าไหร่ ถ้าท่านพ่อได้เงินกลับไปน้อยกว่าที่ควรจะได้แล้วก็นรกแตกแน่ วันนี้เรากินซาลาเปาเนื้อกันแล้วไม่ใช่หรอ ไว้กินไก่ฟ้าคราวหน้าก็ได้ ยูไห่ไม่ได้เปลี่ยนสีหน้าตลอดเวลาที่ลูกสองคนของเขากระซิบกระซาบกัน เก็บไก่ฟ้าไว้ให้ลูกสักตัวน่ะ ไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่พี่ชายเจ้าก็พูดถูกนะเฉาเอ๋อ ที่เจ้าป่วยครั้งล่าสุดน่ะ ท้องของเจ้ายังไม่แข็งแรงเลย เพราะงั้นตอนนี้เจ้ายังไม่ควรกินไก่ฟ้าย่างนะ อีก 2-3 วัน พอร่างกายเจ้าแข็งแรงกว่านี้ พ่อจะเก็บไก่ฟ้าตัวอ้วนๆเอาไว้ให้เจ้ากินแน่นอน ยูเฉียวเฉาแน่ใจว่าตอนนี้ร่างกายของเธอไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เห็นชัดๆเลยว่าไม่มีคนในครอบครัวเชื่ออย่างนั้นเลยสักคน ดูเหมือนว่าเธอยังต้องพิสูจน์ตัวเองให้พวกเขาเห็นอีก จากนั้นสองพี่น้องก็วิ่งไปรอบหมู่บ้านเพื่อตามหาแม่ เสี่ยวเหลียน และน้องชายคนเล็ก ไม่นานพวกเขาก็เจอแม่กำลังซักผ้าปูที่นอนอยู่ที่ลำธาร เสี่ยวเหลียนพาฉีโตไปที่ตีนเขาตะวันตกเพื่อเก็บฟืน ไม่มีใครอาศัยอยู่ที่ตีนเขาตะวันตก และตามปกติก็มีคนของหมู่บ้านไปที่นั่นแค่ไม่กี่คน มันเป็นสถานที่ที่เหมาะมากสำหรับการ แกะสำหรับการแบ่งซาลาเปาเนื้อที่ได้มาอย่างลับๆ ทั้งสองคนแยกกันไปทำภารกิจ ยูฮังไปหานางหลิวที่ลำธาร ส่วนเสี่ยวเฉาเอาไหดินเผาที่ใส่ซาลาเปาไปที่ตีนเขา ท่านแม่ ท่านแม่ เสี่ยวเฉา น้อง ท่านแม่ไปดูด้วยตนเองดีกว่า มีผู้หญิงจากหมู่บ้านอีกหลายคนกำลังซักผ้าอยู่ที่ริมธาร ยูฮังไม่กล้าอธิบายสถานการณ์ให้ชัดเจน และเขาก็ซื่อตรงเกินกว่าจะโกหก สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือบอกเป็นนัยว่ามีบางอย่างผิดปกติกับน้องสาว เมื่อนางหลิวได้ยินประโยคครึ่งๆกลางๆของเขาก็รีบลุกขึ้นทันที ผ้าปูที่นอนเกือบลื่นตกลำธาร ยูฮังรู้สึกผิดขึ้นมาทันที เมื่อเห็นว่าแม่เป็นกังวลมากแค่ไหน เขาจึงพยายามเปลี่ยนท่าที ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วง น้องสองไม่เป็นไร ลูกไม่ใช่หมอ ลูกจะรู้ได้ยังไงว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า แม่แม่ต้องไปดูเอง ท่านป้าฝูเทียนคะ ฝากผ้าปูที่นอนพวกนี้หน่อยนะ ถ้าท่านป้าเสร็จแล้ว แล้วข้ายังไม่กลับมา ท่านป้าช่วยเอากลับไปให้หน่อยได้ไหม หลิวมู่หยุนเช็ดมือให้แห้ง แล้วรีบวิ่งไปตามลูกชายไปทางภูเขาตะวันตก เฮ้ย ต้องเป็นเสี่ยวเฉาอีกแน่ๆ เมียต้าไห่นี่มีเวรมีกรรมแท้ๆ ผู้หญิงทุกคนที่กำลังซักผ้าอยู่ที่ลำธารต่างชินแล้วกับการที่นางหลิวจะทิ้งไปก่อนเสร็จงาน 9 ใน 10 ครั้ง มักจะเป็นเรื่องของลูกสาวขี้โรคของเธอ อีกด้านหนึ่ง ยูเสี่ยวเฉากำลังตามหาพี่สาวกับน้องชายอย่างยากลำบาก ภูเขาที่นี่มีพื้นที่กว้างขวาง มีที่ให้เด็กสองคนไปเก็บฟืนตั้งเยอะตั้งแยะ โชคดีที่เสี่ยวเหลียนกับฉีโตระมัดระวังตัวอย่างดี และไม่กล้าเดินเข้าไปในภูเขาลึกๆ ทั้งสองคนยังอยู่ที่ตีนเขา เสี่ยวเฉาจึงหาตัวเจอได้ในที่สุด โอ๊ย เหนื่อยจะแย่แล้วเนี่ย พวกเจ้าสองคนให้ข้าตามหาซะแย่เลย เสี่ยวเฉาอดครวญเมื่อเจอตัวคนทั้งสองคน เธอทรุดตัวนั่งลงกับพื้นหญ้า เหนื่อยจึงหอบแหกๆ เด็กหญิงทุบขาตัวเองเพื่อคลายกล้ามเนื้อ ร่างกายนี้อ่อนแอเกินไปแล้ว เดินใกล้ๆแค่นี้ยังเหนื่อยขนาดนี้ ห่างออกไป นางหลิวที่ตามหาลูกชายคนโตมา เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น เธอรีบวิ่งมาแบบใจหายใจคว่ำ พอถึงตัวเสี่ยวเฉา ก็คว้าเอาลูกสาวมากอด แล้วถามซ้ำๆว่า เฉาเอ๋อ ไม่สบายตรงไหนลูก แม่จะพาเจ้ากลับบ้านนะ เสี่ยวชา ไปหาท่านหมอโยเดี๋ยวนี้ ยูฮังไม่ได้ไปทันที แต่กลับถามน้องสาวว่า น้องสองเจ้าไม่สบายจริงๆหรือเปล่า หมายความว่ายังไงที่ว่าไม่สบายจริงๆหรือเปล่า จะพูดว่าน้องของเจ้าแกล้งทำหรือไง ไปหาท่านหมอมาเดี๋ยวนี้ หลิวมู่ยุยตะโกน เธอก้มมองกอดลูกสาวเอาไว้ ยูเสี่ยวเฉาเห็นหน้าแม่ขาวซีดด้วยความกังวล เธอก็รีบลุกขึ้นกระโดด 2-3 ที เพื่อโชว์ให้นางหลิวเห็นว่าเธอสบายดี ท่านแม่ข้าสบายดี ใครบอกท่านแม่ว่าข้าไม่สบาย บอกข้ามา เดี๋ยวข้าไปตีมันให้ พี่ใหญ่ ท่านเป็นคนทำให้ท่านแม่กลัวใช่ไหมเนี่ย แน่ใจนะว่าเจ้าสบายดี นางหลิวตรวจสอบลูกสาวตั้งแต่หัวจรดเท้า เสี่ยวเฉาดูไม่เหมือนคนจะล้มป่วยอีกรอบจริงๆนั่นแหละ เธอรู้สึกโล่งอก แล้วจึงหันหน้ามาดูลูกชาย แล้วลูกจะเรียกแม่มาที่นี่ทำไม แม่กำลังซักผ้าอยู่นะ ยังเหลือผ้าปูให้ซักอีกตั้งครึ่งหนึ่งแน่ ยู่เสี่ยวเฉารีบเข้ามาปกป้องพี่ชายทันที ท่านแม่ วันนี้พวกเราเข้าเมืองกันมาไม่ใช่หรอ ข้าซื้อซาลาเปาเนื้อมาให้พวกเราทุกคนด้วยนะ นี่ไง ท่านแม่ลองชิมดูสิ